ผมมาไปอ่านเนาะ หลวงปู่ได้ไปคุ้มครองขอพรน่ารักท่านน่ารัก
สวย
บารมีท่านสูง ตอนนี้กำลังสร้าง ท่านองค์ใหญ่สูง18 เมตรนะ สูง18 เมตรเลยหล่อด้วยทองเหลือง จะหล่อสิ้น หลังออกพรรษาเนี่ย
วัดอะไรนั่น
วัดป่าหนองหล่มอยู่ที่สระแก้วอ่ะ อยู่ทางอรัญ
รัน
ทางไปทางอรัญลงเกลือ
สระแก้ว
เป็นพระอีสานที่ยุยืนแล้วก็เก่ง ได้ไปบูชา
ครับ
ได้หลวงปู่ไปอยู่ด้วยครับ
ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะอานะ
แข็งแรงอ่ะ นะวันเกิดไม่จะมาแข็งแรงครับ
เกิดนะครับ
Birthday ด้วยครับอา
birthday ด้วย
เดี๋ยวผม
อา
ตามหาพี่เล็กดูเผื่อเจอได้ให้มาหาจะรับจะมาเที่ยวมั่งอะไรมั่ง เดี๋ยวเผื่อพรุ่งนี้ผมกลับแล้วไม่ได้นั่นไง
สูตร 108
สูตรนะ สูตรไปเลย ผมเลยบอกเดี๋ยวผมมาทำการตลาดแล้วทาง YouTube ทางอะไรให้ทั้งหมดอะไรนี้เขาสนิทกับหลวงพ่อเลยก็เลย เดี๋ยวผมทำเอาบอกปลูกใหญ่ไปปลูกใหญ่ก็พกยากไงเนาะใส่ในรถเลย
ก็ให้อาเอามาให้อาสองสามขวด
เนี่ยเปิดท้ายรถมีไหมนั่นน่ะ เปิดท้ายรถเดี๋ยวเอามาฝากอาเนี่ยเผื่อเราไม่ได้มาแต่อาก็ กระเป๋าตัวเนี่ยไอ้กระเป๋าอ่ะ ใช้ดีเพราะเป็นสูตรท่านเพราะถ้าไม่ดีคนไม่ซื้อถึง20 ล้าน หรือเพื่ออะไรน้ำมันนี่เป็นยอดขายเลยอ่ะ ยอดขาย จะมอง
จะมา
ทาแก้ปวดเมื่อยของเขาคิดจะกูดแม่
เนี่ยดู อันนี้ดิ
ของหลวงพ่อเขียนนะครับปีนขายได้20-30 ล้านนะไม่มีใครทำตำราเขาได้
เราขอดูตัวเขา
เนี่ยเอาไปใช้ เวลา
108
งานต่างๆที่ผมก็ไปแจกครับทำเล็กๆก็ไปแจกเอาบุญ งานพวกศิลปินดาราของป๋าเอสน่ะแม่พี่เหมียวก็เสียผมก็ไปแจกให้เขาแจก เอาไปเอาเล็กๆไปแจกเขาเนี่ยคนก็ถามหายังบอกว่ามีเราบอกว่านี่ใช้ทั้งหมดแล้วก็ เอาให้อาได้ผมดูแลทั้งหมด
มันไม่เหนียวเนื้อหนาไง
แล้วผมก็รับจ็อบมาทำหมด
เนี่ยมันไม่เหนียวเนื้อหนา
ออก YouTube ตอนนี้ผมมาส่งขายอย่างเดียว ส่งขายที่
เว้ย
เว็บที่อะไรจะอะไรเขาก็ซื้อนี่ก็วางก็ส่งให้เขาไป แล้วก็มา
ทุกวันอ่ะ
แล้วก็จะใช่ทุกวัน
แพ็คกิ้งทุกวัน
พระเหมือนมั่ง
สั่งนี่ทุกวันจริง
อันนี้ก็จะเป็นเย็นอันนี้ก็อย่างเย็นๆถักอย่างเงี้ยไม่เป็นไรเย็นๆเนี่ย ทาขาอะไรได้ ทามันจะเย็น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  ไล่แมงไปในตัวได้อย่างเงี้ย
หอม
ก็ใส่การบูนเข้าไป
มันไม่เหนียวไหม ไม่เหนียวตัวนี้ไม่เหนียวนะ
ดื่มร้อนๆ
ครับ
ใช้ได้
ก็
อยู่กับสมุนไพร
ปี
แล้วแกยกมือขอแกขึ้นเขาได้เดินขึ้นไปได้แกไปซื้อตลอดบางทีเขาสั่งผมซื้อเป็นน้ำมัน
ครับ
เป็นแบบว่านไม่ใช่ยาหม่อง ถ้าเราขามันไอ้นั่นมาแล้วก็ทาแล้วก็นวดก็ได้
ที่
อันนี้นี่ทาแบบให้มันร้อนแบบ ร่างกายก็ชับแข็งแรง
ผมไปจู่โจมไปแล้วครับเขาคิชกูฏและทำให้ผมหายปวดหายเมื่อยก็ น้ำมันของหลวงพ่อเขียนนะครับสูตรดั้งเดิมนะครับเจ้านายหายปวดหายเมื่อยสบายครับขึ้นเขาคล่องตัวเลยครับ